สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิต
สุด
สุดปังเหมือนแจก
ถูก
ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลยเอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจรสงกรานต์นะครับไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับก็ราวๆ ห้าหก วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับก็คือร้านค้าพเนจรทุกคนรูปแบบมันเนี่ยก็คือสุ่มหนึ่งครั้งนะครับคุณมีโอกาสได้รับของรางวัลดังนี้ทุกคนตามนี้นะและสุ่มแต่ละครั้งเขามีบอกนะครับว่าสุ่มแต่ละครั้งใช้กี่คูปองกันบ้างนะครับเรียกว่าเป็นโอกาสได้ skin หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่สมมติคุณมี skin แล้วเนี่ยคุณจะได้เป็นเป็ดน้อยแทนนั่นเองนะครับนี่เป็ดน้อยทั้งหมดห้าชิ้นนั่นเองนะครับผมจะถามว่าพี่ครับคุ้มหรือเปล่าสำหรับกิจกรรมนี้นะสำหรับผมผมคิดว่าก็คุ้มอยู่แล้วทุกคน สิบเก้า คูปองเนี่ยได้ skin heroic หรือว่า skin พวกที่เป็นสีเขียวเนี่ยหนึ่ง skin ชิวๆนะสำหรับคนที่ไม่มี skin เลยนะแต่ถ้าถามว่าพี่ครับแล้วเนี่ย skin ที่มีเอฟ skin เนี่ยมีทั้งหมดกี่ skin ครับพี่นะเท่าที่รู้นะครับก็ได้แก่ skin ตูเรนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก skin นะครับนอกนั้นก็จะเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นั่นเองนะครับก็ครึ่งต่อครึ่งนะเรียกว่าน่าจะครึ่งต่อครึ่งปะประมาณครึ่งต่อครึ่งเลยนั่นเองนะครับโอ้โหห้าสิบห้าสิบแบบนี้ถือว่าคุ้มนั่นเองนะสำหรับผมเนี่ยถามว่าผมคุ้มไหมเหรอผมมี skin ที่ว่ามาเนี่ยทั้งบนเนี่ยน่าจะหมดแล้วทาร่าก็มีแล้วนะครับผมอ่าคีร่าน่าจะยังไม่มีนะครับอืมขาดอยู่หนึ่งสองสามสี่ skin นะครับผมโอ้โหก็ถามว่าผมคุ้มไหมผมก็ยังคุ้มอยู่ทุกคนก็ถึงมีสี่แต่ว่ามันมีทั้งหมดกี่ช่องอ่ะมีทั้งหมด สี่ สี่ แปด สิบ สิบสอง ช่องนั่นเองนะครับโอเคเป็นทั้งหมดสิบสองช่องผมมีทั้งหมดสี่ skin ก็เท่ากับว่าผมโอกาสได้ผมเนี่ยคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็ถามว่าคุ้มไหมก็น่าสนใจทุกคนก็เราลองก็ได้สิบเก้าสักลองสักสิบเก้าคูปองประมาณนี้ก็กำลังดีนั่นเองนะครับแล้วก็สมมติใครได้เป็ดน้อยเนี่ยมันจะสามารถไปแลกในการกดไปที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้เลยทุกคน ร้านค้าเป็ดน้อยนะแต่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าเวลามีพวกเทศกาลอะไรพวกนี้มานะครับราคามันจะค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับผมเนี่ยแล้วทุกคนดูดิมันแลกห้าสิบอันเจ็ดสิบอันหนึ่งร้อยยี่สิบอันหนึ่งร้อยสามสิบอันสี่ร้อยอันสองร้อยอันอะไรพวกนี้นะครับก็คือมันไม่สามารถที่จะคำนวณได้เลย นั่นเองนะครับไม่สามารถที่จะคำนวณได้เลย นะครับเพราะว่าเว้นแต่มันจะมีพวกกล่อง กล่องแบบไม่จำกัดมากล่องเป็ดน้อยไม่จำกัดมาอะไรพวกนี้จะสามารถคำนวณเป็นคูปองได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่สามารถคำนวณได้เพราะว่าเป็นรูปแบบของแค่ ร้านค้าพเนจรอย่างเดียวนั่นเองนะครับทุกคนแต่ผมไม่แนะนำนะกิจกรรมแบบนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับถึงมันจะสามารถซื้อแบบในไอเทมและสามารถซื้อเป็ดน้อยในนี้ได้ผมก็ไม่แนะนำอยู่ดีทุกคนไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าที่ผมเสียมาแต่ละทีเนี่ยผมเสียเยอะทุกรอบนะผมเล่นกิจกรรมเนี่ย ผมเสียเยอะตลอดเลยนะทุกคน คือบางทีเนี่ยผมคิดว่ามันแพงกว่าปกตินะนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยรอ skin ใหม่ของเคสอยู่นั่นเองนะครับเป็น skin ที่ค่อนข้างสวยมากๆนั่นเองนะครับแล้วก็มีการลดราคา skin นะทุกคนอย่างเช่น skin ของทีรี skin นี้ก็คุ้มนะครับ skin แกร็ก skin นี้ก็คุ้มลดเหลือแค่เพียงเจ็ดสิบห้าคูปองเท่านั้นนะครับคุ้มๆมากๆเลยนะ นะครับไม่ที่ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับไปดูกันเลยนะ Let's go วัลลาบา นะครับก็ได้แก่ skin เนี่ยผมว่า skin เนี่ยถามว่าไหนคุ้มสุดนะผมก็มองว่าเป็น skin สลิม นะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตแคปไปก่อนเพื่อได้ทำสองคลิป เพื่อได้ทำสองคลิปโอเคนะครับผมไป let's go หมดแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับไปดูกันเลย คูปองผมมันจะเข้าวันที่ยี่สิบนะครับแต่ไม่รู้ว่ายี่สิบช่วงไหนด้วยนะ จี เอ็ม ไม่ได้บอกนะครับ โอเคมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับเมื่อวานทำไปสองคลิปมันเป็นการรีวิว skin หนึ่งคลิปแล้วก็เป็นกิจกรรมหนึ่งคลิปนะครับอากาศร้อนแถมง่วงอีกสวัสดีคุณซีเนียลผมสวัสดีคุณอาเตอร์ด้วยนะ skin คาเฟ่อย่างสวยนะครับสีสวยคนแรกนะสวัสดีคุณเนทโนนะครับผมซีรีส์อลังการมากตุ้มใส่ทีนี่บังตาหมดเลยสวัสดีคุณเนทโนครับผมสวัสดีคุณคิโรคุงนะครับขอคอมเมนต์อีกคลิปที่ไม่ได้มานะครับขนาดฝั่งเขายังชนะไม่ได้แล้วจะชนะใจเธอได้อย่างไร นะครับสุ่มกันไปกี่ปองครับตามครับ ไม่ดูเหรอวันมันสามพันหนึ่งร้อยคูปองอ่ะตัวเองใหม่ก็แน่ซะ โอเคแล้วคือโอ้โหเจ้าของช่องยังไม่กดไลค์เลยแต่ว่า <laughs> แต่ว่าคนดูกดไลค์นะสวัสดีอาเตอร์นะผม skin สวยมากนึกว่า dimension นะต้องตอนเล่นเนี่ยต้อง lag บ้างแหละดู lag น้องผมสวัสดีน้องตะวันนะผมถ้าเป็น skin ทอนให้สิบเต็มร้อยเลยอู้ชอบทอนเหรอสวัสดีคุณซีเนียร์ผม skin สวยเอาไปเก้าเต็มสิบชอบมากนะสวัสดีฮิโร่คุงผม skin เท่แบบ cool ๆคะแนนสิบเต็มเลยครับสวัสดีฮิโร่คุงเลยนะครับผมสวัสดีคุณโนนะครับ skin นี้มีรูปโปรไฟล์นะแจกในวัตพานนะครับสวัสดีคุณลูกรักแบบใดนะสวัสดีครับโอ๊ตนะครับผมสวัสดีคุณอาร์เรียนะครับให้อยู่ที่แปดเต็มสิบนะครับถ้าใครดูคลิปไม่จบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า สี่สอง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน